กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่แสนวุ่นวาย การใช้ชีวิตของประชาชนถูกขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตไปอย่างเชื่องช้า โดยไม่สนใจโลกภายนอก เฉกเช่น คนเร่ร่อนไร้บ้าน
ตัวปัญหาเลย ตัวปัญหาเลยแหละ อยากให้เขามีบ้าน อยากให้เขากลับบ้าน ไม่อยากให้เขามาอยู่อย่างนี้มันดูไม่ดีอ่ะมันดูไม่ดี
บางครั้งก็กลัวนะคะ ถ้าแบบดูแบบสกปรกสกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนไร้บ้านเหล่านี้ถูกสังคมตราหน้าไว้ให้เป็นเพียงคนไร้ค่าคนหนึ่ง เป็นภาระ ถูกปิดกั้น และไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม เพราะภาพลักษณ์ที่ดูสกปรกและมอมแมม
ที่จริงนะมือตีนเขาก็ดีนะแต่เขาชอบแบบนี้หรือเปล่าต้องมาทำงานให้เหนื่อยขอเขากิน ก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราหนีเลยอะ คือไม่ทำมาหากินอะไรไง
แต่ยังมีคนไร้บ้านกลุ่มหนึ่งที่พยายามรวมตัวกัน เพื่อลบคำสบประมาทของสังคม ด้วยการหาที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ประกอบอาชีพที่สุจริตตามกำลังของตน โดยผ่านการเข้าร่วมกับมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย นายธเนศ จรโนไทย หรือ อีทไร้บ้าน หนึ่งในคนไร้บ้านที่เป็นแกนนำการสานต่ออุดมการณ์ของมูลนิธิ ด้วยการชักชวนคนไร้บ้านด้วยกัน ได้พัฒนาตนเอง ให้มีที่อยู่อาศัย และมีที่ยืนในสังคม
ผมใช้ชีวิตออกจากบ้านด้วยปัญหาครอบครัว บ้านแตกสลายขาด เราก็เข้ามาอยู่เนี่ยเครือข่ายคนไร้บ้าน โดยมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย จากเก็บของเนี่ยเราก็ เก็บเจอรองเท้ามั่งกระเป๋ามั่งขาดแล้วเราก็พัฒนาอาชีพเรา เอามาเป็นของมือสองก็ไปวางขายที่ตลาดกม.11 ตอนรวมกลุ่มกันน่ะไม่ได้รวมกลุ่มกันทำไมรวมกลุ่มกันเพื่อให้ตัวเองเข้าถึงสิทธิ์ถ้าเราอยู่คนเดียวป่านนี้เราก็ไม่มีบัตรเราเรียกร้องสิทธิที่เราควรจะได้รับจากภาครัฐนะนี่เป็นบ้านเลขที่รวม 11/24 เพราะว่าคนจะมีบัตรเนี่ยต้องมีสำเนาทางนี้เขารองรับอยู่
สมัยก่อนเนี่ยถ้าคนในสังคมมองกลุ่มคนพวกนี้จะมองในเชิงลบมาก มองพวกนี้ว่าเป็นพวกมิจฉาชีพพวกขี้เกียจพวกไม่รู้จักทำมาหากิน แต่พอเขาได้มารวมกลุ่มแล้วลุกขึ้นมาบอกว่าที่จริงเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ที่จริงเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากินแหละแต่โอกาสเขาไม่มี ถ้าพูดแบบภาษาเขานะไม่ต้องสงสาร ขอให้คิดว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกับคุณก็พอแล้ว
หากทุกคนในสังคมกล้าที่จะเปิดใจยอมรับและให้โอกาสพวกเขา คนเร่ร่อนไร้บ้านเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเดินกลับเข้าสู่สังคม ขอเพียงให้มองว่าพวกเขาก็มีสิทธิเท่าเทียมกับทุกๆคนในสังคม